สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆ นี้กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 ส่วนหน้า จัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดนราธิวาส เข้าพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานของประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. โดยติดตามลูกโคเกิดสายพันธุ์บราหมัน เพศผู้อายุ 3 วัน พร้อมกับแนะนำวิธีการเลี้ยงโค รวมถึงการสังเกตอาการของโรคที่เกิดกับโค พร้อมวิธีการป้องกัน ให้กับนายอาลาฮัม อิสฮัส ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มระแงะ บ้านบางโงระนะ หมู่ที่ 5 ตำบลมะรือโบตก อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส และจัดชุดส่งเสริมอาชีพจังหวัดปัตตานี เข้าพบปะนายอมรี เจนิ ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. กลุ่มไม้แก่น โดยเจ้าหน้าที่ชุดมอบไนโตรเจนเหลว อีกทั้งได้แนะนำวิธีการป้องกันโรคที่เกิดกับโค และการสังเกตการเป็นสัดของแม่โค ณ กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อ นทพ. บ้านใหญ่ ตำบลตะโละไกรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี และนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ